สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกันย์ในเดือน ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ได้ไพ่สองถ้วยนะครับผม สองถ้วยชนแก้วกันนะครับผมเป็นไพ่ที่เอาแก้วทั้งสองอันมาชนกันหมายถึงการเชื่อมสัมพันธไมตรีการเข้าร่วม community communicate ที่ดีการเข้าร่วมสังคมหรือพบเจอสังคมใหม่ๆการพบปะการเจรจาการร่วมหุ้นส่วนกัน และยังหมายถึงการได้พบคนรัก หรือเนื้อคู่ ได้อีกด้วย ได้พบรักใหม่ก็ได้ หรือบางทีคนรักเก่าที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลาะกัน ที่แบบว่าเลิกลากันไปแล้ว อาจจะได้กลับมาคืนดีกันหรือบางทีไม่เกี่ยวกันก็คือได้พบรักใหม่เลยมันก็เป็นแบบนี้เป็นสัมพันธ์คือจะบอกไพ่นี้คือการเชื่อมสัมพันธไมตรีหรือบางทีก็การที่แบบว่าได้แต่ยังไงนะผมใช้คำนี้ว่าไพ่นี้ดีเรื่องความรัก เน้นเรื่องความรักที่ดีล้วนๆเลย ไพ่ใบนี้คือดีที่สุดแล้วในเรื่องของความรักถ้าไม่รวมสิบถ้วยกับหนึ่งถ้วยนะอืม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ มันคืออดีตนะมันคืออดีตแต่ไม่นานมากหรอกมันรวมถึงรวมปัจจุบันได้ด้วยมันคืออดีตสัก สองสาม เดือนก่อนหนึ่งเดือนก่อนหรืออะไรยังไงก่อนที่ผมจะทำนายปัจจุบันปัจจุบันคือไพ่ใบที่สองคือเดือนธันวาคมไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่ถัดจากเดือนธันวาคมเป็นต้นไปก็สไตล์การทำนายผมก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วส่วนใครที่ เดี๋ยวอ่ามันยังมันยังมีวิธีการทำนาย แบบพื้นดวงด้วยผมจะพูดพื้นดวงรวมไปในการทำนายดวงจรด้วยเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มทำนายเลยนะครับ ไพ่ใบนี้ ผมจะบอกว่าถ้าเราทำนายดวงพื้นดวงราศีกันก่อนราศีกันเนี่ยผมจะบอกว่า จริงๆจะบอกว่า เรื่องคือราศีกันเป็นราศีที่จริงๆแล้วเนี่ย ค่อยเป็นราศีที่ เรื่องเยอะ ใช้คำนี้บางทีบางคนอาจจะเห็นว่าราศีกันเรื่องเยอะนะแต่จริงๆราศีกันเป็นคนละเอียดพิถีพิถัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อนจะทำอะไร เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีกันจึงเป็นราศีที่ มีกระบวนการหรือกระบวนท่าทางโลกและทางธรรมเยอะมากราศีกันถามว่าทำไมถึงเป็นสาวพรหมจรรย์ง่ายๆก็ตอบเลยว่าราศีกันเนี่ย เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ ละเอียด เนี่ยแหละคือหลักการหลักการที่ว่าทำไมเขาถึง มีแฟนยาก ไม่ได้แต่ง ละเอียดไง ละเอียด การที่ราศีกันจะมีแฟนสักคนไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ มันยาก แต่ไม่ใช่ว่าจะมีไม่ได้บางคนบอกว่าราศีกันเป็นสาวพรหมจรรย์ เป็นคนที่ต้องเป็นลูกสาวฤาษีเขาเรียกว่าดวงลูกสาวฤาษีด้วยกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าละเอียดนั่นเอง ละเอียดยิบไปหมดบางคนรักษาความบริสุทธิ์ ไว้แต่ความจริงแนวคิดเนี่ยมันเก่าไปแล้วแหละ จึงบอกว่าราศีกันที่มีลูกมีเมียมีผัวมันก็มีเยอะแยะ แต่บางทีทำไมส่วนใหญ่มันเหมือนเป็นฟ้าประทานมาบอกว่าเฮ้ยอย่ามีเลย ไม่ให้มี คุณคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าราศีกันเนี่ยถ้าเราพูดตามหลักเหตุผลเลยนะเขาเป็นคนที่มีพื้นที่ safe zone ส่วนตัวในตัวเองค่อนข้างสูงอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปว่า อย่างเช่นว่ามัน ไม่ใช่แค่เรื่องโถส้วมนะที่บอกว่ามีมีผู้สูงคุณเป็นผู้หญิง แล้วผู้ชายมา นั่งโถส้วมคุณคุณไม่ยอมนะคุณก็จะแบบอ่ะเอาทิชชู่มาเช็ดเอาน้ำยาทำความสะอาดมาฉีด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 แล้วก็ทำแล้วทำอีกแล้วก็ไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเข้าบ้านอีกเลยบางทีเปิดมาเห็นอุจจาระอยู่ในโถส้วมกองหนึ่งคุณด่าเขาแบบ แค้นเขาข้ามวันข้ามปีเลยก็มี นี่คือลักษณะของคนเกิดราศีกันหลายคน แต่ผมจะว่าคนราศีกันเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้คุณต้องใช้ธรรมะเข้าคม เพราะแบบนี้ถามว่า มันไม่ดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเจ้าอารมณ์หน่อยนึง เจ้าอารมณ์หน่อยนึงแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะบางทีถ้าเกิดคุณอาจจะไม่พอใจที่เขามาทำแบบนี้ มันสร้างผลเสียให้คุณได้แค่ไหนแต่ถ้าคุณเก็บเก็บไว้มันก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไประบายอารมณ์ใส่เขาแต่ถ้าเกิดคุณระบายอารมณ์ใส่เขา มันจะเกิดปัญหาถ้าคุณแต่งงานมีเมียมีลูกมีสามีแล้ว นั่นแหละทำให้คุณเสียหายเพราะว่าทำให้ความรักร้าวฉานไม่ใช่ว่ามีไม่ได้นะสามีลูกผัวอะไรอะไรยังไงนะแต่ว่าเวลาที่ คุณเนี่ย ต้องการสามีหรือลูกหรืออะไรต่างๆเนี่ยแหละผมพูดผิดหรือพูดถูกก็ไม่รู้แต่ว่าเวลาที่ คุณต้องการ คุณต้อง ยอมรับในเรื่องของ สิ่งที่จะเข้ามาให้ได้ว่าต้องแลกกับอะไรไม่ใช่ว่าไม่แลกอะไรเลยแต่ถ้าอะไรเล็กๆน้อยๆยังยอมไม่ได้ผมแนะนำนะ คุณก็อย่ามีเลยดีกว่าก็แค่แบบว่าเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรเป็น boyfriend girlfriend อะไรอย่างนี้ต่อไป จะทำให้ชีวิตคุณ สุขสมหวังมากกว่า ใช้คำนี้สำหรับราศีกันนะเพราะราศีกันก็อย่างที่ผมบอกแหละนี่มันก็เป็นโชคชะตาหรืออะไรแล้วแต่ ที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่า มีแฟนแบบอะไรแล้วอารมณ์มันเป็นแบบเนี้ยใช้คำว่าอารมณ์มันเป็นแบบเนี้ยอารมณ์มันแบบสองแง่สองง่ามอ่ะ โชคชะตาเหมือนกับเล่นตลกกับคุณที่ทำให้คุณเหมือนกับเป็นสาวพรหมจรรย์เพราะว่ามันเป็นลักษณะของราศี ผมจะบอกว่าวิธีการดูว่าเขาเป็นคนยังไงว่าราศีนี้เป็นคนยังไง คุณดูที่รูปประจำราศีเลยเช่นราศีคนคู่ก็จะมีเรื่องความรักที่งี่เง่าเง่า หรือบางทีเรื่องเสน่ห์ที่แบบว่ามีหัวกระไดบ้านไม่แห้งมาทำให้คุณร้าวฉานในชีวิตอยู่เรื่อยนี่คือราศีเมถุน เพราะเมถุนก็แปลว่าอะไรส่วนราศีกันก็เป็นสาวพรหมจรรย์พวกนี้จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีพื้นที่ safe zone สูง แล้วก็ ก็สาวพรหมจรรย์เป็นไงนะก็เป็นสาวอยู่โดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะถ้าเกิด ไปทางธรรมะก็จะได้ดีและถ้าคุณมีธรรมะในตัวเองนะคุณบวช สักสมมติเป็นผู้ชายนะเพราะว่าผู้หญิงผมไม่พูดถึง แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายถ้าคุณบวชสักครั้งในชีวิต ไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องการเงินการงานโชคลาภมันจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสูงมากๆด้วยสำหรับคนคนนั้นคุณจะแต่งงานในภายหลังถ้าผู้ชายนะก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงทำไงผู้หญิงถามไม่ต้องบวชก็ได้หรือจะบวชแล้วแต่แต่ขอให้คุณมีหลักธรรมะมีหลักประจำใจที่ว่าเป็นเรื่องของหลักปรัชญา ศึกษาธรรมะไงบางทีก็ฟังธรรมฟังอะไรต่างๆมีธรรมะในจิตใจ ก็ทำให้ชีวิตคุณนั้นรุ่งโรจน์ได้อย่างสุดๆและธรรมะจะทำให้คุณเนี่ยบางทีไม่ต้องมีแฟนแบบต้องมานั่งลำบากออกลูก ก็อาจจะมีสามีที่ร่ำรวยอันนี้เห็นมาหลายคนแล้วราศีกันมีสามีที่ร่ำรวยเลี้ยงดู take care คุณได้ แต่ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสไม่ต้องมีอะไรมากมายหรืออาจจะจดก็ได้แต่ว่าไม่ต้องมีลูกก็คือสมมติว่าคุณอาจจะมีชะตากรรมที่ว่าไม่ต้องมีลูกมันกับเป็นสาวพรหมจรรย์ที่แบบว่านางฟ้าส่งมาเอ้ยเป็นเป็นนางฟ้าเกิดมาเกิดแล้วไม่ต้องมีลูกมันเป็นอย่างนี้เยอะนะ เพราะถ้าคุณมีลูกอะราศีกันผมเห็นมาเยอะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงจะชีช้ำ หรือไม่ชีช้ำก็มีเหมือนกันแต่มันน้อย แต่แต่งงานได้ปกติแต่ผมพูดเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ย นี่คือลักษณะของราศีกัน และเรามาพูดก่อนว่าราศีกันทำไมต้องมีธรรมะเพราะราศีกันเป็นคนพูดจาอะไรแล้ววาจาสิทธิ์ ถ้าแช่งใครด่าใครแล้วมักจะเป็นจริง ถ้าเกิดคุณไม่พอใจใครคุณต้องระงับอารมณ์ให้ดีไม่งั้นถามว่าด่าใครแช่งใครไม่ใช่ว่าเขา เจอสิ่งที่คุณด่าแช่งแล้วมันจะดีนะคุณน่ะรับกรรมมากกว่าเขานะผมจะบอก แต่ผมจะบอกว่าราศีกันเป็นคนทำธุรกิจเก่งพูดจาอะไรแล้วมักจะมีคนฟังเชื่อถือเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจอย่างใหญ่หลวง แต่ว่าเมื่อถึงอายุวัยวัยหนึ่งของชีวิตอ่ะ คุณจะขันหน้าเข้าสู่ธรรมะเองไม่ช้าก็เร็วผมพูดนะอืม จบไปแล้วพื้นดวงเรามาดูดวงจรดวงจรอย่างที่บอกแล้วว่าการทำสัมพันธไมตรีการเป็นมิตรการอะไรต่างๆดวงจรเมื่อ สามสี่ เดือนไอ้สอง หนึ่ง สอง สามเดือนก่อนคืออดีตไม่นานหรอก จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือสองถ้วยสองถ้วยชนกัน ที่ผ่านมานะ ถามว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักเป็นหลักที่หลายๆคนอยากจะรู้ ไม่รู้หลายคนอยากจะรู้เปล่าหรือไม่อยากรู้อยากรู้เรื่องการงานอย่างเดียว การเงินอย่างเดียวก็หลายคนก็เป็นอย่างนี้นะไม่สนความรักเลยสนแต่การเงินการงาน เพราะบางคนมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเขาชนแก้วกัน ในที่นี้หมายถึงถ้าความรักอาจจะได้มีโอกาส โอกาสนะ พบกับสังคมใหม่ๆ และสังคมใหม่ๆ community communicate ใหม่ๆเนี่ย จะทำให้คุณพบรักได้ หรือบางทีการร่วมหุ้นส่วนเจรจากับนายหน้าธุรกิจใหม่ๆ ทำให้คุณพบความรักที่ คุณไม่คาด เขาเรียกว่าคาดไม่ถึง เช่นสมมติว่าคุณไปร่วมสังคม อาจจะว่าปล่อยนกซันคอนัว อย่างเงี้ยสังคมคนชอบปล่อยนก อันนี้หลายคนคงไม่ไม่เคยรู้จักนะ แต่คุณก็เอานกของคุณที่คุณเลี้ยงอะไปปล่อยบิน สังคมปล่อยนกบินน่ะ พอปล่อยนกบินเสร็จ คุณไปพบรักกับคนที่แบบพลังงานเดียวกับคุณ สมมติว่าคุณพลังงานเดียวกับคนปล่อยนก คุณเลี้ยงนกซันคอโนเหมือนกัน อันเนี้ยแหละก็เห็นไหมก็คุยกับเขาได้ หรือถ้าคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมคุณไปวัด เนี่ยแหละก็ พลังงานเหมือนกัน พลังงาน พลังงานธรรมะเหมือนกัน ก็คุยกันได้ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แหละ หรือบางคนอันนี้เขาเรียกว่าชอบเรื่องธุรกิจเหมือนกันไปสัมมนาธุรกิจ ก็เนี่ยแหละ ก็เจอคนธุรกิจเหมือนกัน อันนี้แหละโอกาสที่จะมีความรักได้มากที่สุด แต่ถามว่าเราไม่ต้องรอให้ไพ่ทำนายเลย ถ้าคุณอยากจะพบคนแบบไหน ไม่ต้องเป็นต้องเป็นเรื่องแฟนนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องคู่รัก คุณอยากพบคนพลังงานแบบไหน ตีซี้กับคนแบบไหน ที่เหมือนกับคุณ คุณก็ไปเข้าสังคม ที่คุณชอบ แล้วคุณก็จะ ได้คนที่ใกล้เคียงกับคุณ โอเค ไม่ว่าจะมีโอกาสได้ร่วมสังคม จนกระทั่งผูกสัมพันธ์ สัมพันธ์แบบไหนเป็นหุ้นส่วน คู่ค้า หรือจะเป็นคู่ชีวิตแล้วแต่ เออเรามาดูให้ไปที่สองเดือนธันวาเป็นไงสำหรับราศีกัน ดีไม่ดีอาจจะถึงขั้นรักแรกพบ หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตชุ่มชื้น หัวใจชุ่มชื้น <laughs> ชุ่มชื้น มีความสุขมากขึ้น เพราะไพ่นี้หมายถึงนกที่คาบเหรียญมา แต่จะบอกว่าต่อให้คุณจะสำเร็จเรื่องความรักหรือไม่สำเร็จเรื่องความรักกับการเข้าสังคมครั้งนี้ คุณก็มีความสุขอยู่ดี เช่นคบกันแป๊บๆแล้วก็ <laughs> อาจจะพอใจไม่พอใจ แต่คุณก็ได้รับลาภจากตรงนี้มา เช่นเขาจะ ทำประโยชน์ให้กับคุณ เช่นเอาเงินมาให้คุณ เอาเงินมาให้คุณนี่มีหลายแบบนะ เช่นทำธุรกิจร่วมกันและได้เงินร่วมกัน หรือบางทีก็อาจจะคบกัน แล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆ แล้วก็แยกย้ายกัน แต่ผมจะบอกว่าช่วงเดือนธันวาคมคุณต้องมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ happy แน่ เช่นความรู้สึกแบบ ผมจะบอกว่าถ้าคนไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย ความรู้สึกห่อเหี่ยว แสดงก็คือถ้าคนไม่มีอะไรที่มันโฟฟูเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ไม่มีความเติมเต็มอ่ะ เช่นสมมติว่าหวยก็ไม่ถูก แฟนก็ทิ้ง อะไรที่มันแย่ๆ แล้วก็การเงินไม่มี มันไม่ได้ใบนี้หรอกครับ เพราะว่าความรู้สึกคุณไม่ดี คุณจะได้ใบอื่นที่มันแย่ สำหรับราศีกัน แสดงว่านี่ไง สังคมมาแล้ว คู่ก็มา แล้วก็คนดีๆ คนที่ทำให้คุณรู้สึกดีก็มา ทำไมคุณไม่รีบคว้าหม่อมไปเลยล่ะ อืม ประมาณนี้ แต่ต่อไปผมจะบอกว่ามันอยู่ไม่นานอ่ะ มันอยู่ไม่นาน ถัดจากเดือนธันวาคมมันอยู่ไม่นาน แต่มีวิธีวิธีหนึ่งคือคุณต้องไม่ขี้เบื่อ คุณต้องไม่เอาแต่อารมณ์ ราศีกันนี่เจ้าอารมณ์นะ ผมใช้คำนี้ หลายคนเจ้าอารมณ์นะ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงเนื้อคู่อย่างเดียว มันหมายถึงคนที่เข้ามาในชีวิตด้วย มันหมายถึงโอกาสด้วย โอกาสการทำเงิน หรือความรู้สึกดีๆ มันหมายถึงไพ่ใบที่สามยังอยู่ที่ว่าบางทีคุณแล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะไม่เอาโอกาสตรงนั้นแล้วก็จากไป แต่ผมจะบอกว่าถ้วยเรียงไว้เต็มเลยอะ เรียงไว้เต็มหมายถึงความสัมพันธ์ที่คุณสร้างกับเนี่ยไว้ที่ได้พบสังคมดี แต่มันคืออนาคตที่ถัดจากเดือนธันวา เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นอีกมากมายก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณได้สร้างสัมพันธ์ มันต้องสร้าง มันต้องสร้างอะไรไว้บ้าง เช่น คุณคุยกับเขา เขาพยายามมาคุยกับคุณ แต่ราศีกันเจ้าแห่งโลกส่วนตัวสูง เรียงถ้วยไว้เนี่ย ทำไมคุณไม่เรียงต่อให้จบ หลังจากเดือนธันวาผมทำนายดักไว้ก่อนนะ คือเห็นไหมว่าถ้วยเรียงมาแล้วเต็มไปหมด แต่คุณก็พยายามบ่ายเบี่ยงไปสู่โลกส่วนตัวของคุณอีก หลายคนก็มักจะเป็นอย่างนี้นะราศีกัน แล้วก็ไปซึมกระทือไปหาเขาเรียกปลีกวิเวกเข้าป่าไปก็มีเหมือนกัน ซึ่งถามว่าโอกาสอะมันมาแล้วในช่วงของเดือนที่ผมบอก ไม่ว่าจะเป็นความรัก ถ้าไม่เกี่ยวความรักก็เกี่ยวกับการเงินการงานโชคลาภ มันจะเข้ามา แต่โชคลาภอันนี้ มันจะเป็นโชคลาภจากการที่เสน่หาหรือคนเอาของมาให้เพราะเป็นรูปนกคาบเหรียญมา หรือบางทีก็เป็นการร่วมทุนทำธุรกิจนี่ผมพูดเต็มที่เลยนะ เนี่ยเห็นไหม แต่คุณต้องสานต่อ ไม่ใช่ว่าขี้เบื่อ ต้องจิตใจมั่นคง ถ้าคุณปรารถนาอะไรคุณตั้งฉันทะไว้เลย ถ้าอะไรที่ทำด้วยตัณหามันจะไม่ยั่งยืน นี่คือวิธีทางโลกนะ ไม่ใช่ทางธรรมจ๋าจนกระทั่งออกเข้าป่าเนี่ยเห็นไหม เข้าป่าไปเลยแบบไม่สน ไม่สน no แบบ no สน no care โลกอะ no สน no care โลกก็คือเข้าป่าไปบวช ในกรณีนี้ก็มีหลายคนเป็นแบบนี้นะ ซึ่งถามว่าปัจจัยที่เราใช้อ่ะต้องจำเป็นอยู่ เงินทองจำเป็นอยู่ แล้วความรักถามว่ามันอยู่ที่เราอะว่าเราจะเอาหรือไม่เอาอะราศีกันน่ะ ถ้าถามว่าเอาความรักก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากราศีกันพังเพราะอารมณ์ อารมณ์ในที่นี้คืออารมณ์แบบเนยๆนั้น <laughs> ผมไม่พูดดีกว่านะ อ่า ถ้าคุมอารมณ์ได้ความรักการเงินก็ดีหมด ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ แต่ว่า ถ้าอายุมากนะใช้คำนี้ว่า อารมณ์ของเราก็จะไอ้เรื่อง สวีวีวีอะไรพวกนี้ก็จะหมดลง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ถ้าอายุมากแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีอะไรเพียบพร้อม หรือเรื่องการเงินการงานคุณโอเคคุณก็ไม่ต้องไปคิด หรือถ้าอายุมากแล้วบางคนบอกว่า ต้องหาคนรักอีกจะมีคนรักอีกอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันแต่ ผมแนะนำว่าเป็นกัลยาณมิตรดีกว่านะถ้าคุณอายุมากแล้วยังต้องการที่จะหาอะไรพวกนั้นอันนี้ไม่ได้มาด่าใครนะแต่ถ้าอายุมากแล้วคุณต้องการที่จะมาหาแบบ เป็นตัวเป็นตนอ่ะคุณก็เอาแบบกัลยาณมิตรดีกว่าแบบที่เป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเป็นเป็นคนที่แบบว่าลงเป็นเพื่อนธุรกิจก็ได้แต่ว่าก็ ไม่แนะนำให้แบบว่าลงลึกแบบจนถึงขนาดแบบไอ้พอเข้าใจนะจบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัสสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมผมยินดีเป็นที่ปรึกษา ก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อหรือโหงวเฮ้งผมดูสามอย่างลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งเต็มที่สามอย่างนะครับผมผ่านทางโทรคอลโทรคอลคือโทรไลน์มีสองอย่างมีสองช่องทางนะครับผมคือ Line โอ เอ กับ Line ทารัสสองห้าหก Line โอ เอ ก็เป็นลิงก์ทักลิงก์เข้ามามันก็เด้งเข้ามาเลยผ่านทาง Line โอ เอ ก็ทักลิงก์เข้ามาเด้งมาแล้วก็สอบถามรายละเอียดสอบถามอะไรต่างๆแล้วก็ดูผ่านทางโทรคอลส่วน Line ไอ ดี ทารัสสองหกก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ดูผ่านทางโทรคอล เหมือนกันก็มีสองช่องทาง Line โอ เอ นี่มันจะเป็นธุรกิจหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันก็รับได้ไม่จำกัดถ้า Line ทารัสสองหกมารับได้จำกัดแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรับได้อยู่ ดูผ่านทาง speakerphone เต็มที่แต่ว่า ถ้าดูผ่านทาง speakerphone ผมก็เต็มที่นะผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นนะครับผมผมมีประกาศการจบจากสถาบัน สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูที่ดูถูกต้องตามกฎหมายมีใบประกาศใบอนุญาตการดูหมอดูก็คือใบประกาศโหรนะครับผมก็ด้านลายมือพีซีแล้วก็ มีใบประกาศอย่างหนึ่งคือโงเ่เฮงนะครับผมแล้วก็มีใบประกาศการจบ Neuro Linguistic Programming หรือศาสตร์การโค้ด ศาสตร์ด้านจิตวิทยานะครับผมก็ใบประกาศเป็นโค้ดถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้สำนักงานมีแบบดูแบบ วี ไอ พี ลายมือไอ้มีแบบลายมือพี่ซิงโงเฮงตัวเลขชื่ออะไรพี่เต็มที่ที่สำนักงานนะครับผม ก็แบบ โคดกันตัวโตโคดกันยาวๆโคดกันเต็มที่ไปเลยแบบว่ายาวๆจุใจแล้วก็เห็นหน้ากันเป็นๆเห็นตัวกันเป็นๆเลยที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะมาที่ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานมีต้องแบบ วี พี กับแบบธรรมดาขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการงานที่สำนักงานนะครับผมดูมาแล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีอาคันตุกะจากต่างประเทศ ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเจ้าสัวต่างๆผู้นำทางจิตวิญญาณหรือเจ้าของห้างทองดังๆก็ดูมาแล้วหลายคนนะครับผมประสบความสำเร็จบางคนก็มีประสบความสำเร็จมากบางคนก็มีชีวิตที่รุ่งเรืองขึ้นหลายเท่านะครับผม ให้ว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดติดตามนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ